สวัสดีนะครับกับผมนาย minecraft pe gamer นะครับ ก็ที่สัญญาไว้ที่สอนใช้เกลียวทูนะครับ ก็จะมารีวิว Minecraft PE กันใช่ไหมครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ผมแค่กับโทรศัพท์นะ ก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับว่า ก็เพิ่งโหลดมาครับใหม่ๆไม่มีอะไรไม่ได้ปรับ setting เลยทีเดียว ตอนนี้ก็ขอปิด ก่อนนะครับ ปิดแค่พวกนี้นะครับที่มันทำให้การอัดของเราการกระตุกแดกนะฮะ ก็เป็นการกระตุกแดกที่ค่อนข้างเหี้ยเลยทีเดียวแบบ จะว่ายังไงเนี่ยครับก็มาเริ่มเชิญชีวิตรอดกันเลยนะครับ ก็ไม่ต้องใส่ชีสมั้งไปเลยครับ ปรับ ถ้าคุณจะ cast Minecraft ให้คุณปรับแบบนั้นนะมันน่าจะดีกว่าซึ่งมันจะลื่นกว่าด้วยครับคุณ cast ไปก็จะลื่นมากด้วย ก็มาเล่นกันเลยนะครับ โอ้ยแหลกว่ะ แหลกผมแป๊บนึงครับมันแหลกตุกครับกระตุก มันกระตุกมันทำยังไงได้ครับ โอ้ shit เกมแบบกระตุกอะไรแบบนี้ก็ขออภัยนะครับ เริ่มแรกก็ตัดไม้ก่อนนะครับ ก็คุณทุกคนก็น่าจะรู้กันดี ตัดไม้ เฮ้ยผมลืมปรับ ก็ ไม่ต้องแล้วมั้ง แต่คนดูจะรำคาญนะครับว่า ปรับเพิ่ม ก็มาเลย โอ้ผมก็ ขออภัยนะครับ ไปแตะเอาปุ่มโฮมกัน โอ้ ซุ่มซ่ามมากครับ ไปแตะปุ่มโฮมเลย อยากให้ผมรีวิวแอปอะไรนะฮะก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ มาเริ่มเล่นกันต่อครับ เรานอกเรื่องมามากพอแล้ว ไม่ใช่ว่าอยาก ตัดไม้ครับ เสียงอะไรนะครับ ก็ช่างแม่งเลยครับ ตอนนี้นะเราก็ต้องทำการเลยช่างมันเนี่ยตัดไม้ไป ไปเจองัวว่ะเจองัววัววัววัว ตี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 เฮล โอ้ยเดี๋ยวผมจะลง skin มานะฮะ part ที่2 โอ้ยฆ่าไก่ฆ่าไก่ไก่น้อยมาครับ ป้าจะฆ่าแก เรียบร้อย เฮ้ยแถวนี้มีหมาด้วยครับ มีหมาก็ทำอะไรอ่ะเลี้ยงหมาครับแถวนี้จะเลี้ยงได้ไหมเนี่ยตัดไม้ก่อน โอ้ พลาด fail ไม่ใช่ อยากให้ผมทำโปรเจกต์อะไรก็นะฮะก็น่าจะฟังผมบ่นไปเรื่อยๆแล้วก็ดูไปเรื่อยๆก็บ่นไปเรื่อยๆครับไม่เป็นไร คลิป ต่างๆก็ช่วยไปกดไลค์นะ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีคนรู้จักผมเลยครับ ก็ กด ซับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย ตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ